สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่แยกอโศกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาด ของกินกันนะอยู่ที่ซอยสุขุมวิท16นะครับมีคนบอกว่า <laughs> อยากให้เราพาไปตอนนี้เป็นถนนรัชดานะครับก็เลยนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสุขุมวิทนะครับแล้วก็ออกมาทางฝั่งด้านนี้ ทางฝั่งที่จะไป สวนเบญจกิติอ่ะ ถ้าเรา นั่งรถไปอันนี้ก็จะเป็น QSNCC นะหรือว่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับตรงต่อไป แต่ว่าตอนนี้เราจะเดินไปนะเพราะว่า น่าจะไม่ไกลจาก สุขุมวิทเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ <laughs> แล้วตลาดคือตลาดเขาปิดประมาณตอนบ่ายสองไงเรามาตอนเที่ยงเพราะว่าตอนเที่ยงนี่น่าจะคึกคักพอสมควรเพราะว่ามีพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ย นั่นไงย้อนสอนหนึ่งแล้วก็ พนักงานออฟฟิศมี คนมาจับจ่ายใช้สอยตลาดน่าจะคึกคักแล้วก็มากินข้าวเที่ยงที่นี่ด้วยนะครับ แต่ว่า <laughs> เราอาจจะไม่ได้กินเยอะนะทุกคนเพราะว่าเราไปตลาดก่อนหน้านี้เราไปตลาดอีกตลาดหนึ่งมาแล้วก็กินขนมกิน ข้าวกินอะไรไปเยอะมาก ตอนนี้ก็ยังอิ่มอยู่แต่ว่ามาตลาดนี้ก็อาจจะแบบซื้อน้ำซื้ออะไรกินเล็กน้อยนะครับ คือ บางคนอาจจะเข้าใจว่าทำไมไปตลาดแล้วไม่เห็นซื้ออะไรกินคือจริงๆแล้วอะ เราซื้อสมมุติว่าวันหนึ่งอะซันไปตลาด3ตลาดซันก็กินตลาดละ 2-3 อย่าง <laughs> แล้ว1วันคือมันก็กินเยอะมากเลยนะ ฉะนั้นก็คือตลาดเราก็เลยแบบกินตลาดละเล็กกินตลาดละน้อยรวมกันมันจะอิ่มมาก นู่น ถึงแล้วทุกคนนี่ไงสุขุมวิท16เขาบอกว่าตลาดมันจะอยู่ในซอยสุขุมวิท16เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้ ตอนนี้เราก็ เดินจากปากซอยสุขุมวิท16เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในนะครับตลาดนี้จะชื่อว่าตลาดปลาวาฬนะครับ หรือว่าก็ตลาดสุขุมวิท16อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่คนเรียกเนาะ อุ้ยไก่ทอด โหตอนนี้ก็ อาจจะ มีการ หอบเล็กน้อยเนื่องจากว่า ช่วงนี้คือ PM 2.5 ของกรุงเทพมันเยอะไง ฉันก็เลยอาจจะต้องใส่แมส ป้องกัน PM 3.5 เพิ่มเติมนะครับซึ่งแมส PM 3.5 เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจว่า มันแบบมันกันลมเข้ากันลมออก กันแบบกันลมเข้ากันลมออกดีมากเลย หายใจลำบากนิดหน่อย คือตอนนี้ถามว่า กลัวโควิดไหมไม่ได้กลัวเท่าไหร่เพราะว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แมสปกติ แต่ว่าตอนนี้ที่ใส่แมสแน่นหนาหน่อยอ่ะ กลัว PM โควิดไม่กลัวแล้วกลัว PM ดู ตอนนี้ฟ้าก็ไม่มืดเท่าไหร่บางวันฟ้าอึมครึมมากเลย PM 2.5 หนามาก อ๋อเดินเข้ามาปุ๊บมีคาเฟ่อเมซอนด้วยอ่ะ แต่ว่าเขา ยังไม่เปิด อ๋อจะมีการเปิดคาเฟ่อเมซอนใน ภายภาคหน้า <laughs> นี่ไงมีฟู้ดแลนด์ด้วยทุกคน อ๋อเขาเป็นแบบ ออกแนวว่าตลาดแบบ ของกินทั่วๆไปอ่ะเนาะ เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองเดินดู ก๋วยเตี๋ยว ร้านน้ำตัวตลาดจริงๆอยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจ คือตอนนี้ <laughs> ที่เรามาเพราะว่าแบบมีคนอยากให้มานะ มีคนอยากให้พามาดูที่ตลาดปลาวาฬสุขุมวิทซอย16เนี่ย เขาก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะ คือตอนนี้เวลาเที่ยง <laughs> ทุกคนเราว่าเรามาผิดเวลาหรือเปล่าเพราะว่า คือเวลาเที่ยงคือพนักงานออฟฟิศเขาเบรกไงแล้วคนเยอะมากตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ร้านผักนะครับร้านผักต่างๆอ๋อนี่แบบว่า อยากได้ผักมากินก็มาได้เลยเนาะ อันนี้อะไรอะ นม ลูกชิ้นก็มีขายเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าลูกชิ้นอะไร อ๋อลูกชิ้นแช่กะทิ อ๋อแปลกดีลูกชิ้นแช่กะทิน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นไก่ทอดนะฮะ น่ากินอยู่นะข้าวไก่ทอดเนาะ นี่ไงเป็นแบบอุปกรณ์การชาร์จ ต่างๆก็มีนะ เดี๋ยวลองดูด้านนี้สิ น้ำหอม อ๋ออันนี้เป็นผลไม้ ร้านผลไม้แตงโมสตรอเบอรี่ ส้มอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย เป็นแบบสำเร็จแล้วเนาะก็คือ สำหรับพนักงาน ออฟฟิศก็จะซื้ออย่างเงี้ยไปกินที่ทำงานได้เลยเนาะอ๋อด้านในเป็นร้านน้ำ ดู อุ้ยอันนี้มีกล้วยด้วยอ่ะกล้วย ปิ้ง ไปซื้อกล้วยปิ้งกินดีกว่า กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง30 บาท เอา กล้วยไม้หนึ่งครับ
น้ำราดหรือแยกครับ
แยกครับ นี่กินกล้วยทุกคนกล้วยปิ้ง นี่ตอนนี้เราได้กล้วยปิ้ง มาแล้วนะครับทุกคน30 บาทนะครับ ก็ ไปดูด้านนี้ต่อด้านนี้อะไร สายไหมอยุธยาชุดละ40 บาท3ชุด100นะครับสวัสดีครับ อ๋อได้ครับ อันนี้ไก่ อุ้ย ไม่ใช่เป็นแบบมันฝรั่งทอดปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวไก่ทอดอะไรเงี้ยเนาะ ของทอด น่ากินอ่ะ เดี๋ยวทอดมัน โอ้ยนี่มีร้านน้ำปั่นด้วย มะพร้าวปั่นนมสด40 บาทแอปเปิลยาคู40เดี๋ยวซื้อน้ำอย่างเงี้ยกินดีกว่า อ๋ออันนี้เป็นโซนขนมหวานขนมปังกลิ้มไข่เต่ามีเนื้อมะพร้าว20 บาทนะครับคุยเนี่ยแบบ เย็นๆลอดช่องอะไรเงี้ยเนาะ ไปดูด้านนี้เฮ้ยด้านนี้ทำไมคนเยอะจัง อ๋ออันนี้มีกะทิโบราณนะครับไม่ใช้น้ำมันกะทิสด 100% นะครับก็จะเป็นยายผาดแล้วก็แม่สุนันท์เนาะนี่เขาแบบ มีผลไม้แล้วเดี๋ยวเราพาดูแบบฝั่งทางนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ กีวี มะยงชิด130นะครับมะปราง มะยงชิดกับมะปรางก็จะรูปต่างกันเนาะ วุ้นมะพร้าวอัญชันนะครับ อยู่ที่ตลาด เยอะแยะเลย คนเยอะทุกคน ตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงวันไง พนักงาน ออฟฟิศที่อยู่ในซอยสุขุมวิท16เขาก็เบรกพอดี <laughs> เราก็คิดว่า มาตอนนี้ดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะคึกคักคึกคักจริงคึกคักจัดเลย อ๋อร้านทางนี้ อันนี้จะเป็นแบบร้านข้าวนะครับซื้อเป็นแกงถุงเนาะ มีกับข้าวหลากหลายแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรแล้วก็ มาสั่งได้เลยเนาะเนี่ย ด้านนี้ก็มีแบบ ยังไง พะโล้ผัดถั่วไข่เจียวไข่ดาวผัดถั่วงอกผัดวุ้นเส้นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเหมียวต้มยำน้ำข้นต้มยำกระดูกอ่อน50ต้มยำปลานิล50ต้มยำเนื้อ50ข้าวสวย10 บาทมันจะเป็นแบบกับข้าวไง คนต่อแถวเยอะมากยาวมาก ไม่ทันเผ็ดไม่ทันเปรี้ยวแจ้งแม่ค้าด้วยจ้า อ๋อตรงนี้เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงธรรมดา50พิเศษ60มีข้าวหมูย่างข้าวหมูตุ๋นเลยนะน่ากินเนาะ ด้านนี้จะเป็นข้าวมันไก่ตอนนะครับนี่มีข้าวมันไก่แบบ50 50ละครับแบบ ประมาณนี้ข้าวมันไก่ตอนข้าวมันไก่ต้ม50 บาท ด้านนี้เป็นอะไรก๋วยเตี๋ยวตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระตลาดปลาวาฬนะครับธรรมดา 45-50 บาทพิเศษ 55-60 บะหมี่เกี๊ยวยักษ์นะครับบะหมี่เกี๊ยวยักษ์ในติ๊กนะครับบะหมี่แห้ง น้ำหมูแดง50 บาท แห้งน้ำหมูแดง50-60 บาท อ๋ออันนั้นข้าวคลุกกะปิทุกคนน่ากินอยู่นะ เห็นไหม ข้าวคลุกกะปิ แซ่บๆไปเดี๋ยวไปด้านนี้กัน อู้อะโวคาโด อ๋อเป็นอะโวคาโดสดแล้วก็น้ำอะโวคาโดนะครับ มันญี่ปุ่นปิ้งมันญี่ปุ่นปิ้งทรงกลมหอมหวานนะครับ อ๋อ30 บาท นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ อ๋อลูกชิ้นบัง อันนี้ก็จะเป็นบ้าบินมะพร้าวอ่อนนะครับกล่องละ50 บาทอุ้ยน่ากินเนาะ อันนี้ก็เนี่ยอยู่ข้างกับลูกชิ้นนะ ไม้ละ20 20บ้าบินมะพร้าวอ่อนกล่องละ50 บาท มีน้ำมะพร้าวด้วยทุกคน15 บาท7เท่าไหร่อ่ะกี่ขวดร้อย4 ขวดร้อยเฮ้ย7 ขวดร้อยป่ะเออ7 ขวดร้อย โอ้ยหอมมากน่ากินมาก อันนี้อะไรอะขนมกุ้ยช่ายครับ ขนมกุ้ยช่ายเจ๊อิม8 ริ้วนะฮะ น่ากินเดี๋ยว โอ้โหอันนี้เป็นของทอด ปลาทอดปลาไข่ทอดนะฮะ ปูอัดนะครับ เฮ้ยอันนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงตรงนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ40 บาทอ๋อก็ราคาไม่แพงนะ40 บาท มีแบบข้าวเหนียวใบเตยแล้ว เฮ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่มากบราวนี่ แบบว่าชิ้นละ20ขนมหวาน เนี่ยขนมหวาน ไปเดี๋ยวลองเดินดูฝั่งทางนู้น <laughs> คนเยอะมากคนเยอะมาก มันเป็นตลาดเล็กๆไงอยู่ตรงซอยสุขุมวิท16นะครับเคบับอุ้ยร้อนวูบเลย <laughs> ร้อนวูบเลย โอ้ original ชิ้นละ15 บาทนะครับ7 ชิ้น110แถม1อ๋อมันจะมีเป็นแบบช็อกโกแลต20อัลมอนด์20คาราเมล20ฮะ ข้าวแต่น้ำแตงโม ข้าวแต่น้ำแตงโม ขนมจีบนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบของกินทั่วไปนะเพราะว่าตลาดนี้มันจะเป็นตลาดของ คนที่เขาแบบพักเที่ยงอย่างเงี้ยเนาะก็จะแบบลงมาซื้อของกินกันเนาะ อ๋อกับข้าวอันนี้ก็ขนมจีนนะครับน้ำยากะทิน้ำยาปลากายยอดมะพร้าว อ๋ออันนี้ขนมหวาน โอ้ มีแบบขนมหลากหลายเลยนะ หุ่นฝอยทุ่งฝอยทองหม้อแกง เยอะแยะ อ๋อกับข้าวนะครับอ๋อเริ่มทยอยหมดแล้วเพราะตอนนี้เที่ยงวันแล้วคนลงมาเยอะเนาะ อ๋อ โอ้ธัญพืชก็มีนะ มะม่วงหิมพานต์1แถม1 150 บาทนะครับ อ๋อนี่ ไซส์ S 100 บาท180 กรัมไซส์ M 370 กรัม200ข้าวปลาแกะ อู้ตัวใหญ่ธรรมดา50 บาทนะครับ อ๋อนอกจากนี้ถังหูลู่ไม้ละ35นอกจากถังหูลู่แล้วนี่ อุ้ย ดูนี่ น่ากินเนาะ <laughs> ของกินแต่ว่ากินข้าวจากอีกตลาดหนึ่งมาแล้วไงเนยสดแท้ น่ากินมาก อ๋ออันนี้เป็นแบบ ปลาข้าวเกรียบปลานะครับ จากปัตตานีเลยเนาะ อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบหมูทอด อ๋อหมูฝอยข้าวเหนียวหมู45 บาท หมูขีดละ70เนี่ยมีแบบเยอะแยะเลยแล้วแต่ว่าเราอยากกินแบบไหนหมูฝอยหมูแผ่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่เนาะ สลัดก็มี บาร์บีคิวก็มา ย่างแบบ สดๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศเนี้ย พอออกมาฝั่งนี้อันนี้ก็จะเหลือแบบ ตลาดของกินนิดหน่อยแล้วก็เป็นของใช้แล้วนะทุกคน นี่เป็นแบบตลาดของกินนิดหน่อยนะอันนี้230 280พิสตาชิโอ อ๋อ เนี่ยเป็นแบบ พวกหมอน ของใช้รองเท้า ถุงเท้านะครับ3 คู่ 100นี่มีรองเท้า ก็จะมีแบบว่า สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะเนาะฝั่งด้านนี้เนาะ ดูด้านนี้ นี่มีอะไรอ๋อนี่ไง นี่ไง พวกของขนมของหวาน อ๋อนี่เป็นแบบร้านเสื้อ อ๋อด้านนี้ก็มีของกินอีกนิดหน่อยนะเนี่ย อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พอมีแบบเล็กน้อยนะครับ อุ๊ยตอนนี้เป็นชาบูคอนโดนะครับอ๋อชาบูเชฟคอนโดอ๋อเขามีแบบนี้ นี่ ก็คือผักเป็นแบบผักกันละ10ผักกันละ10 10 10หมดเลย หยิบตะกร้าแล้วก็หยิบผักนะครับแล้วก็หยิบหมู หมูถาดละ25 บาทเองแล้วก็มีอันนี้ลูกละ10 บาทอ๋อถ้าเป็นลูกชิ้นแล้วลูกละ10 บาทหมูนุ่มเขาทำเป็นเซตไปแล้วใน10 บาท10 บาทเอ้ยน่ารักจังเลย คือเราอยากได้อะไรก็เนี่ยเราก็มาใส่น้ำจิ้มกินเอง อ๋อเป็นสำหรับมื้อเที่ยงง่ายๆเลยเนาะ10ขยับสามารถกำหนดราคาเองได้ด้วยนะ10 บาท10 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 บาทอย่างเงี้ยแล้วก็20 20 20แล้วก็มีผักแล้วก็ให้เขาทำด้านหลังให้ชาบูเชฟคอนโดนะครับอยู่ในตลาดนะครับอยู่ด้านหลังสุดนะ โอ้ดีอยู่นะ อ๋อนี่มีร้านเสื้อด้วย ก็คือ วนๆ ก็มีทั้งร้านเสื้อร้านขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับร้านขายขนม ต่างๆเยอะแยะอันนี้ก็จะเป็นแบบ โซนด้านหลังนะครับแล้วก็มีจุดที่เป็นแบบเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารนี่นะฮะ ก็สบายๆเป็นตลาดเล็กๆนี่แหละอันนี้คือแบบ บรรยากาศที่พามาชมเนาะมันก็อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะมากมายก็เป็นตลาดขายของกินทั่วไปสำหรับ คนแถวนี้แล้วก็สำหรับพนักงานออฟฟิศที่ทำงานแถวนี้นะครับเขาก็จะมากินข้าวกันที่นี่เนาะ ในบรรยากาศ นี่ก็ ให้ดูบรรยากาศอีกนิดนึง เย้ <laughs> เราก็เดินซื้อกล้วยปิ้ง นิดหน่อยนะ แต่ว่าเอ้ยมีเคสโทรศัพท์ด้วยเหรอ นะ คนเรามันบ้าเคสเนาะ แต่มันจะมีแต่เคส iPhone เยอะมากเลยอ่ะมีแต่เคส iPhone หมดเลยอ่ะ ไม่มีเคส ยี่ห้ออื่นเหรอ เดี๋ยวพามาดูด้านในรู้สึกว่าด้านในเขาจะมี ร้านขายน้ำอยู่ร้านหนึ่งเนาะ ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เป็นร้านขายน้ำถ้าใครอยากกินน้ำก็ มาฝั่งทางนี้ได้เนาะ นี่ร้านขายน้ำอยู่ในนี้เต็มเลย เอสเปรสโซ่ ก็ราคาทั่วไป50 55ถ้าปั่นก็60ยอดดอยคาปูชิโน่อะไรเงี้ยนะฮะ ร้านน้ำ หลังจากที่เราเดินชมบรรยากาศอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไป ตรงปากซอยนะครับ เนี่ยร้านเขาก็จะมีประมาณนี้แหละเอ้ยข้างในเป็นเขาอ๋อร้านนี้เป็นคาเฟ่เนี่ย ร้านคาเฟ่ ไทยสไตล์ coffee ร้านคาเฟ่นะ ฮะ เฮ้ยด้านนู้นฝั่งทางนู้นก็มีของกินอยู่ ก็จะมีขายของกินแบบ ริมทางริมถนนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองเดินดูสิ มีขายอะไรบ้างไม่รู้อะ อ๋อส้มตำ เฮ้ยอันนี้ของทอด ของทอดมันเป็นอะไรที่อร่อยไง รู้ว่ามันไม่ดีไงน้ำมันมันเยอะก็ชอบไง <laughs> เราเองก็ชอบนะบางทีแบบของต้มต้มมันก็ไม่อร่อยไงมันต้องทอด อ๋อนี่ ไก่ทอดหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามริม ใกล้ๆกับตลาดเอออันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า หรือว่ายังไงทำไมมันดูอึมครึม ว่าด้านนั้นก็มีอีกนิดนิดหน่อยๆ โอ้ส่วนมากคนแบบทำงานแถวนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสุขุมวิท16อ่ะ อันนั้นก็จะเป็นอะไรอ่ะอันนั้นก็จะเป็นร้านน้ำ ร้านน้ำร้านแบบ ขนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคนน่าจะ หมดละ เราบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะมาที่ตลาดปลาวาฬนะอย่ามาตอนเที่ยงเขาเปิดทุกๆวันจันทร์นะครับเอ้ยวันจันทร์ถึงศุกร์ครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา6 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะครับเหมือนตลาดทั่วๆไปแหละแต่ว่าเฮ้ยอันนี้น่ากินแต่ว่าแนะนำให้เว้นช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่คือยื้อ ให้เว้นไว้ก่อนให้มาช่วงเวลาอื่นเพราะว่าถ้ามาช่วงเวลาเนี้ย เนี่ยอย่างที่เรามาเนี่ยคนเยอะมาก อ๋อให้ดูด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็คาเฟ่อันนี้คาเฟ่นะครับ ไป เดินทางออกไปด้านนอกกัน โอ้ตรงนู้นก็มีโอ้ตรงนู้นมีขายไอติมด้วยอ่ะ ไอติมมีแบบ ขนมเบื้องลูกชิ้นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นร้านอะไรร้านข้าวร้านราเมนนะครับ อ๋อ นู่น ข้าวโพด มีตามริมทางอยู่ นิดๆหน่อยๆนะครับ พวก ผลไม้อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่เดี๋ยวเราเดินถ้าสมมติเราเดินออกไปตรงปากซอยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามันก็จะเป็นทางที่เราเดินมาจาก MRT MRT สุขุมวิท หรือจริงๆอ่ะถ้าใครบอกว่าขี้เกียจเดินก็ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ได้ แต่ว่าเราเดินได้นิดเดียวเอง เดิน <laughs> แบบ18 กิโลก็เดินมาแล้วเนาะ กลัวอะไร <laughs> แต่ว่าตอนนี้ต้องกลัวเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงวัน มาเดินเดินเดิน เดี๋ยวเจอกันตรงปากซอยเนาะ ตรงนี้คือซอยสุขุมวิท16ที่เราออกมานะครับถ้าเดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนเบญจกิตินะครับที่มีสกายวอล์กมีแบบที่ออกกำลังกายแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ นี่เลยบรรยากาศ ตัวนี้ก็เป็นแยกอโศกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปเทอร์มินอล21นะครับเดี๋ยวไปตากแอร์ก่อนทุกคน ร้อนมาก อ๋อ จริงๆพนักงานแถวนี้เขาก็ไปเทอร์มินอลกันนะเนี่ย จริงๆมันเดินไม่ไกลนะ เดินแป๊บเดียวแต่ว่าถ้ามีเวลาเบรก1 ชั่วโมงนี้ก็ อาจจะต้องนั่งรถนะเพราะว่า <laughs> ถ้าเบรก1 ชั่วโมงแล้วเดินไปเทอร์มินอลเดินไปเดินกลับก็คือเกือบครบ1 ชั่วโมงแล้วอะ บรรยากาศ กรุงเทพมหานครตอนเที่ยงวัน เที่ยงวันทันเหตุการณ์ เที่ยงวันทันเหตุการณ์โดย ซันนี่ <laughs> ไปเดินนี่ก็